อะไรบ้างที่เป็นสาเหตุที่ส่งผลกระทบให้หัวใจเต้นผิดปกติ เต้นผิดจังหวะ เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ เป็นโรคบางชนิดนะคะ เช่น ไขมันสูง ความดันสูง โลหิตจาง เป็นโรคไทรอยด์นะคะ เป็นโรคไทรอยด์ที่ยังเรื้อรังอยู่ ยังรักษาไม่หายอยู่ ก็สามารถส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วและแรงขึ้นมาได้นะคะ มีภาวะไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ หรือ 2 ค่ะ เกิดจากโครงสร้างของหัวใจเนี่ยผิดปกติไปนะคะ โครงสร้างของหัวใจผิดปกติไป อาจเป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเป็นตอนโตก็ได้นะคะ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าพอเขาจะวินิจฉัยเรื่องของโรคหัวใจแล้วเนี่ยเขาต้องให้เราเอ็กโค ต้องเอ็กโคเพื่อจะดูโครงสร้างของหัวใจนั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่า เช่นว่ากล้ามเนื้อมันหนาขึ้นไหม ขนาดของหัวใจมันผิดปกติไปไหม เช่นคนหัวใจโตก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ คนที่มีภาวะลิ้นหัวใจรั่วนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ รวมถึงผนังหัวใจรั่วก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกัน แล้วก็ดูเรื่องของการไหลเวียนเลือดด้วยว่าโฟลว์ปกติดีหรือเปล่านะคะในห้องหัวใจ ส่วนสาเหตุที่3นะคะก็คือเรื่องของความเครียดเนอะเรื่องของการนอนไม่พอ ถ้ามันเรื้อรังนะคะจะส่งผลต่อการเต้นของหัวใจได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื้อรังมากๆ ก็จะส่งผลให้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะต่อมา อันตรายมากค่ะความเครียดเนาะ จัดการให้ได้นะคะ จัดการให้ได้ที่สำคัญคือต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเครียดหรือไม่นะคะตอนนี้เข้าใจแหละ เพราะว่านี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็เครียดไม่รู้ตัวนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องปกติ คิดว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ยังไงเดี๋ยวนี้มาแชร์ให้ฟังว่าสังเกตยังไงนะว่าตัวเองเครียดหรือเปล่านะ เป็นเรื่องที่ ถ้าคนที่เขาแบบ in love กับการทำงานมากๆนี่มันแยกยากจริงๆนี่เข้าใจนี่เข้าใจนี่เป็นมาก่อน
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดู ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ